อยู่ได้ครับยืนได้ครับมงกุฎเพชรแต่ยังยืนอยู่ได้เอาแล้วเอาบ้างแล้ว เอาบ้างแล้วเอา
เอาเลยกันมันให้เห็นโอ้ยมาไปไหนเอาหมดสองยกแล้วเอา ยังครับยังไม่ลงระวังนอกเขียนนะโอ้ยเอาใครเอาใครเอาใครเอาเลยโอ้ย
จะครบไหม5 ยกครับ จะครบไหมครับ5 ยกน้องเอิญน้องเอิญ แม่มงกุฎเพชรว่ายน้ำใส่เลยครับสาว เอ๊ตีครับน้องเอิญ มงกุฎเพชรต่อยซ้ายต่อยขวา น้องเอิญเขามาเกาะมงกุฎเพชรไม่ให้เกาะบอกอย่ามาเกาะแทงครับน้องเอิญแทงเอา แทงน้องเอิญแทงเอา มงกุฎเพชร แม่ ไม่รู้จะครบ5 ยกไหมคู่นี้เอาแล้วครับมงกุฎเพชรสาวหมัดซ้ายหมัดขวาใส่ เกาะน้องเอิญแทงเอา แม่ผมคาดว่าไม่ครบ5 ยกครับคู่นี้ มงกุฎเพชร น้องเอิญถีบ ค่อยๆไปเรื่อยๆมาเรียงๆลูก มันต่อยกัน5 ยกแล้วลูกไม่ใช่ต่อย3 ยก เปรี้ยง เปรี้ยงเอาน้องเอิญ มงกุฎเพชร มงกุฎเพชรเดินก็ไปหา ต่อยน้องเอิญ น้องเอิญต่อย ปากถีบโอ้โหดูครับหมดยกครับหมดยกที่หนึ่ง กีนะครับจะคุยแบบยืนคู่กับท่านนายก ก็คือดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์ เป็นนักมวยตัวอย่างแล้ว เอาหล่นไม่หล่น วันนั้นแดงแพ้มาครับ วันนั้นไม่ใช่วันนี้ วันนี้ก็ไม่ใช่วันนั้นเอา วันนี้ก็วันนั้นเหมือนกันหรือเปล่าวันนี้วันนั้น วันนั้นวันนี้ ถีบน้องเอิญ เอามงกุฎเพชร โอ้โห ว่าดูความเป็นมวยนี่ ออกแข้งออกหมัดนี่มงกุฎเพชรนี่ดู ยังก็เก้กังกังอยู่ครับ น้องเอิญก็ออกสวยครับลูก หมัดหรือลูกถีบนี่อาวุธออกสวยงามทีเดียว เอามงกุฎเพชรเอายังไง มา เอาตั้งซ้ายตั้งซ้ายซ้าย ซ้าย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันจะทน ดื้อดื้อมงกุฎเพชรแกดื้อ เดี๋ยวหมดเองพองั้น
เอา วันนั้นก็อย่างนี้แหละครับโอ้ยเอา
ว่ากันไป วันนี้ไม่ใช่วันนั้นน้องเอิญบอกวันนี้หมดยกครับหมดยก เอาละ เปิด ปะน้องเอิญมงกุฎเพชรมงกุฎเพชร ไม่มีทางนะฉันดื้อฉันดื้อ เอา เรียกหมอแปะ โอ้โหน้องเอิญครับวันนี้มาคล่องเลยครับ มาคล่องเลย จะหมดหรือไม่หมดน้องเอิญหมดหรือไม่หมดกันนั่นแหละ ขยับเดินก็ไปหาโดนแข้งขวาของมงกุฎเพชรบ้าง มงกุฎเพชรขวาขวามงกุฎเพชร น้องเอิญต่อยซ้าย น้องเอิญต่อยซ้ายน้องเอิญต่อยซ้ายต่อยซ้าย เอามงกุฎเพชรไม่ยอมเอา มาว่าต่อว่าต่อยังไม่นับ ปัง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 เอาถูกมั่งไม่ถูกมั่งใส่ไว้ก่อน ถูกไม่ถูกใส่ไว้ก่อน โอ้โห ตอนนี้ผมเอายุ่งยักแล้วครับมงกุฎเพชร ปังเอา ทนเอาทนได้เอา สีทนได้เอา อยู่ที่ น้องเอิญ จะหมดหรือเปล่าครับสีทนได้เอา สีทนได้เอา เฮ้ย เฮ้ยเอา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  หมดยก น็อกนี่รางวัลพิเศษครับ จากท่านประธานนี่500นะครับ ว่ามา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 ว่าไปมาหมดไม่หมดน้องเอิญ ต้องดูต่อยน้องเอิญมงกุฎเพชร มงกุฎเพชรน้องเอิญต่อยซ้าย ยิงมาซ้ายน้องเอิญ เอาเอาเอาไปสนมงกุฎเพชร ดื้อดื้อ แม่เด็กมันดื้อครับ ไม่มีครับ มา คนทำทำจนเหนื่อย ทำจนเอ็ดทำจนอ่อนเอา เอา อยู่ได้ครับยืนได้ครับมงกุฎเพชรแกยังยืนอยู่ได้เอาเอาแล้วเอาบ้างแล้วเอาบ้างแล้วเอา ปังเอิญซ้ายซ้าย เรียกยิ่งครับ โอ้โหซ้ายแบบซ้ายดาวแพ้เลยครับ เอาเอาเอาว่ายน้ำว่ายน้ำเอาตัวผู้ต่อยหูตัวเมียต่อยตา ตัวผู้ต่อยหูตัวเมียต่อยตาเอาตัวผู้ต่อยหู
โยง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  เอามันก็จะหนักเอายังไงแล้ว โอ้มีแข่งมีแข่งโอ้ย โยงโยง มันผมยกกันเอาเลยครับมันให้เห็นโอ้ยมันไปไหนเอาโยงโยงเอา หลังครับยังไม่ลงระวังนอกเขตนะโอ้ยเอายังใครเอาใครยังเอาได้โอ้ยโอ้ เนี่ยมวยกับฟ้านะ ถูกอกถูกใจ
หมัดซ้ายก็สวยงามก็น้องเอิญนี่ เอามงกุฎเพชรไม่สนครับยังดื้อเข้าไปหาอีก ปังซ้าย น้องเอิญ มงกุฎเพชรมงกุฎเพชรมงกุฎเพชรเอา ปัง ปังโอ้ย โอ้โหหายใจทั้งปากครับ มงกุฎเพชร เสียตาเดินตาทองครับ เอา นับเลยครับกรรมการ เห็นว่าปล่อยให้ทำฝ่ายเดียวครับ ไม่ออกอาวุธ บอกยังไหวยังไหวจานหนูยังไหวว่างั้น หนูยังไหวนะ หนูหมดแรงนิดเดียวเองหนูแต่หนูยังไหว ใจหนูยังสู้ ใจหนูยังสู้นะสู้เหรอสู้เหรอ น้องเอิญบอกสู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอพอ โอ้ได้ 500แน่อย่างนี้
โอ้ดีใจวันนี้แก้มือสำเร็จสวยซะเลยนารีรัตน์ม.5 ไม่เป็นไรครับรับเสื้อต่อสู้ครับ